สวัสดีทุกคน ผมเจสันจากธนินัท ดอท คอม สำหรับคลิปนี้ เหตุผลที่ธุรกิจควรมี Mobile Application การมี Mobile Application เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับธุรกิจในยุคปัจจุบัน เนื่องจากมีเหตุผลดังนี้ หนึ่ง ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า โดยที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการของธุรกิจได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเช็คสถานการณ์สั่งซื้อ การชำระเงินหรือการติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆ สอง ช่วยเพิ่มความเป็นมืออาชีพให้กับธุรกิจ โดยที่ธุรกิจสามารถมีช่องทางการติดต่อลูกค้าได้อย่างหลากหลาย ด้วยเครื่องมือที่มีคุณภาพสูง และสามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สาม ช่วยเพิ่มโอกาสในการขายสินค้า และบริการโดยที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงสินค้า และบริการได้ง่ายขึ้น และสามารถทำการสั่งซื้อและชำระเงินได้อย่างง่ายดาย สี่ ช่วยเพิ่มความสามารถ ในการติดตามผลการดำเนินงานของธุรกิจ โดยคุณสามารถตรวจสอบสถานการณ์ทำงาน และติดตามผลการดำเนินงานได้ตลอดเวลา ทำให้สามารถมีการปรับปรุงและพัฒนาธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ห้า ช่วยเพิ่มความได้เปรียบในตลาด โดยที่ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ง่าย และสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งช่วยเพิ่มความเชื่อถือ และความเป็นมืออาชีพของธุรกิจในตลาด ดังนั้นการมี Mobile Application เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับธุรกิจในยุคปัจจุบัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ หากสนใจทำ Mobile Application สามารถปรึกษาสอบถามได้ฟรี เราพร้อมตอบทุกคำถาม ไว้เจอกันนะ ขอบคุณ